สวัสดีค่ะทุกคน ขอแนะนำตัวนิดนึงก่อน ชื่อปิยรัตน์ทองอยู่ ชื่อเล่นชื่อปุ้ย เป็นผู้จัดการ ฝ่ายขายอยู่บริษัทนิสสัน เมกาออโตโมบิลนะคะ วันนี้ จะมาคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขอแทนตัวผจก.เนาะ ถามว่า รายได้เซลล์ขายรถ อยู่ที่เท่าไหร่ 1 เดือน ขายได้กี่คัน ได้กี่บาท มีข้อสงสัย วันนี้มีคำตอบให้ทุกท่าน ถามว่ามีเงินเดือนไหม ตอบให้เลย บางบริษัทก็มีเงินเดือน บางบริษัทก็ไม่มีเงินเดือนให้ แล้วแต่ dealer ที่ท่านไปทำ อย่างผจก.ขายอยู่นิสสัน วันนี้เราจะเอาบริษัท ของเซลล์นิสสันมาเล่าให้ท่านฟัง เงินเดือนมีไหม ของบริษัทที่ผจก.อยู่ ขาย2คัน ขายแค่2คัน มีเงินเดือนให้ 6,000 บาท 6,000 บาทนะ 6,000 บาท เก็บไว้ก่อนนะ 6,000 บาทตรงนั้น 6,000 บาทเก็บไว้ก่อนเลย แล้วถ้าเราขาย3คันล่ะ เงินเดือนขึ้นไหม ไม่ขึ้น ก็ได้แค่ 6,000 บาท แต่ จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าขาย3คัน คุณจะได้อะไร คันแรก คุณจะได้ 5,000 บาท คูณไปเลยนะ ปั้ง ขายรถกระบะ ขายรถเก๋ง คุณจะได้ไปเลย คูณไปเลย ปึ้ง 5,000 บาท ขาย2คัน คุณได้อีก 5,000 เป็น 10,000 นะ ถ้าคุณขาย3คัน คุณจะได้ 15,000 เก็บไว้อีกนะ 15,000 เมื่อกี้ 6,000 6,000 แล้วนะคะ เมื่อกี้ 6,000 บวกกับ 15,000 เป็นเท่าไหร่ 21,000 เก็บไว้ในใจ นะคะ 21,000 เก็บไว้แล้วนะในใจ เราจะมาอธิบายนิดนึงก่อนในส่วนของ Margin ก็คือบริษัทให้งบประมาณมา สมมุติว่า รถคันนี้ ขายได้กำไร ได้ Margin ก็คือกำไร 100,000 บาท ให้เซลล์มา เซลล์มาทำอะไร เซลล์จะเอาไป 100,000 เนี่ยไปแถมให้ลูกค้าเลยก็ได้ หรือเอาไปใส่เป็นของแถม เช่นฟิล์มประกันภัย เอาไปใส่ให้เลยก็ได้ เอาไปใส่ให้ลูกค้า เราจะเหลือตรงค่าขายเมื่อกี้ 21,000 นะ ถ้าเราให้ลูกค้าหมดเลย เราจะเหลือตรงเมื่อกี้ 21,000 ต่อเดือน ถ้าคุณขายแค่3คัน แต่ถ้าในกรณีเราไม่ได้ให้หมด ผจก.มา บางคนก็คือเราไม่ต้องใช้งบประมาณหมด อย่างเช่น ลูกค้าอาจจะขอส่วนลดทั้งหมดแค่ 80,000 นะคะ ขอ 80,000 เรามี 100,000 เราอาจจะเหลือไว้ 20,000 เราไม่เทหมดหน้าตักนะ อาจจะเหลือ 20,000 เมื่อกี้ขาย3คัน ถ้าเราเหลือคันละ 20,000 และมันก็เหลือได้จริงมันสามารถทำได้จริงจากที่ผจก.สอนลูกทีมทำได้จริงเหลือจริง เดือนละ 60,000 ขาย3คันเหลืออีก 60,000 เก็บไว้ก่อนนะเมื่อกี้ยังไม่หมดนะ 21,000 เมื่อกี้ค่าเงินเดือน 6,000 ค่าขาย 15,000 แล้วก็ ค่าคอม 60,000 ยังมีอีกนะ ยังมีอีกยังไม่หมดขายรถ ขายเงินสดเนี่ยถ้าลูกค้ามาซื้อเงินสด เราจะไม่ได้ค่าคอมเขาเรียกค่าคอมไฟแนนซ์แต่ถ้าขายเงินผ่อน ลูกค้ามาซื้อผ่อน7เดือนผ่อน7ปี6ปี5ปี เราจะได้ค่าคอมไฟแนนซ์ตรงนั้นอีก อย่างน้อยๆเนี่ย น่าจะได้ประมาณคันละ 10,000 อันนี้อย่างน้อยนะ บางคันทะลุถึง 30,000 ก็มีแล้วแต่ว่าราคารถ มันมากหรือมันน้อยและดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ มันอยู่ที่เซลล์ นะคะ อยู่ที่เซลล์แต่บรรทัดฐานของดอกเบี้ยมันขึ้นอยู่กับมาตรฐานของ ไฟแนนซ์ที่ให้มา ด้วยซ้ำเราไม่ได้กำหนดแต่ว่าถ้ามันขายตามที่เขากำหนดมาปุ๊บเราก็จะได้อย่างน้อย 10,000 บาท เห็นไหมเมื่อกี้ 30,000 3คันได้ 30,000 เมื่อกี้เก็บไว้ 21,000 60,000 แล้วก็อีก 30,000 คุณได้เท่าไหร่บวกเลขดิประมาณ 100,000 ละแสนนิดๆรายได้เซลล์ มีพอได้รายได้ปิดยอดไปกินอีก ปิดยอดไตรมาสได้โบนัสอีก โบนัสเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของตรงนี้ เพราะว่ามันแล้วแต่บริษัทก็มีบางบริษัทก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวต่างประเทศภายในประเทศนอกประเทศมีให้หมดครบหมด มี ทุกเดือนน่ะกินจนอิ่มนะคะถ้าเราขายได้และทำได้การขายการทำงานเนี่ยมี2แบบ คือทำงานให้กับชั่วโมงทำงานเหมือนเราไปเป็นพนักงานพิซซ่าฮัท วันหนึ่งทำ8ชั่วโมง8ชั่วโมงวันละชั่วโมงละ50เราอาจจะเอาไม่ได้บอกว่าทำงานอันนั้นได้รายได้น้อยไม่จำเป็นตรงนั้นก็ได้และเราเอามาขายตรงนี้อีกเพิ่มก็ได้ขายรถเพราะว่าเราขายออนไลน์เนี่ยผจก.ก็ขายอยู่บ้าน ชีวิตเซลล์ อย่างเมื่อกี้บอกไว้ การทำงานมี2แบบ การใช้ชั่วโมงในการทำงาน ชั่วโมงก็คือเป็นพนักงานขายเขาเรียกว่าพนักงานบริษัท ก่อนหน้านี้ผจก.ก็เป็นพนักงานบริษัท ได้เงินเดือน เดือนละประมาณ 15,000 รวมโอทีเบ็ดเสร็จนะประมาณนั้นประมาณ 15,000 ก็วันตกประมาณวันละ500นะคะวันละ500ก็เลยมีเพื่อน เป็นเพื่อนของน้องโทษทีเป็นเพื่อนของน้องก็เลย คุยกับน้องแล้วน้องก็เลยมาบอกเอ้ยไปขายรถสิ ลองดูสิไปขายดู เราตอนแรกก็แบบ เอ๊ะ จะได้ไหมวะเราไม่เคยก้าวไม่เคยคิดทำงานแต่บริษัทจบมาปริญญาตรีก็ทำงานเป็น บริษัทอยู่ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพพวกเครื่องมือวัดต่างๆคอมพิวเตอร์วัด พวกโมนพวกนั้นจะมีค่า diameter เส้น เขาเรียกอะไรนะ มุมเท่าไหร่กี่องศาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาให้ได้ตามมาตรฐานแล้วก็นั่นแหละ เป็นประมาณนั้นก็เลยเขาก็เลยชวน ก็เลยตัดสินใจเอาวะ ตัดสินใจเลยนะ ช่วงนั้นน้ำท่วม จำได้เลยน้ำท่วม ปี554นะจำไม่ผิดน้ำท่วม เสร็จปุ๊บ53 54เนี่ยจำไม่ได้หรอกแต่ก็จำไม่ได้น้ำท่วม บริษัทสิไม่สนใจเราเลยอ่ะ คือแบบ หยุดให้เราแต่เขาก็จ่ายเงินให้เราครึ่งนึงแต่แบบ เขาก็ คิดเขาจะจ้างเราออกเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่มี อะไรมาระบุสามารถจ้างออกก็ให้เงินเราก้อนนึงจ้างออกเราก็เลยคิดว่าเอ้ย ลองมาทำแบบ อาชีพที่เราเป็นนายตัวเองดิหาเงินโดยใช้ผลลัพธ์ไม่ได้ใช้เวลาในการหาเงิน ขายได้กี่คันได้ผลลัพธ์เท่านั้นขาย2คันก็ได้ผลลัพธ์เท่านั้น ขายตามความขยันของตัวเรา เราขายเยอะเราก็ได้เยอะลองมาทำตาม ความสามารถของเราดิคิดว่าเรามีศักยภาพนะ ก็เลยลองมาสมัครดู ไปสมัครงานนี่โอ้โหโหดมากเลย ก็คือเขาถามก็มีผจก.อีกคนนึงเขาถามผจก.ว่า เฮ้ย3เดือนไม่มีรายได้เลยนะ อยู่ได้เปล่า3เดือนอ่ะ โอ้โห3เดือนเลยเหรอ ตอนนั้นเพิ่งเริ่ม จะซื้อบ้านด้วยผ่อนเดือนละ 7,000 ซื้อบ้านตายเอาที่ไหนผ่อนเอาวะ3เดือนไม่ต้องจ่ายแม่งดูดิได้ไหม เผื่อมันจะได้วะเราคิดว่าเราต้องขายให้ได้ก่อน3เดือนดิ คำถามที่2ถามว่าเขาถามผจก.ว่า ถ้ามึงขายแล้วขาดทุนเนี่ยมึงจะขายไหม เฮ้ย ขายรถนะ เลยคิดว่าขายรถจะขายได้ไงขาดทุน แต่มันมีจริงนะ บางคันเราขายไม่ได้กำไรเลยเพื่อเราจะไปกินเป้าสูงสมมุติคันที่5เนี่ย ที่เขาลดให้เราเยอะๆเอ้ยซื้อเลยพี่ฟรีไปเลยอย่างเงี้ยคันที่5เขาอาจจะได้คือ step การขายไต่ของเขาไงเขาได้อาจจะเป็น200,000คันที่5เขาอาจจะได้ทอง4บาท3บาทเนี่ยมีจริงของบริษัทผจก.มีคันที่5ก็ได้ทองเพิ่มอีกบาทหนึ่งอ่ะ พี่เอาไปเลย ไม่ต้องดาวฟรีเนี่ยอย่างเงี้ยมีคือเซลล์ขายเก่งไงพอเซลล์ขายเก่งปุ๊บมันสามารถทำให้ ลูกค้าเนี่ย ฟรีได้เลยนะอันนี้คือเรื่องจริงแต่จริงๆแล้วเราขายขาดทุนนะ นั่นแหละก็คือตรงนี้เขาถามเราเราก็เลยลอง ได้ก่อนแต่คิดว่าได้ดิ แต่คิดว่ายังในใจกูไม่ขายขาดทุนหรอก ใช่แต่พอปุ๊บรับเข้ามาทำงานก็เลย ขยันขายได้ก่อน3เดือนนะจ๊ะ เดือนแรกก็ขายได้แล้วเดือนแรกขายได้2คันสุดยอดปะล่ะ คือเรามีความตั้งใจไงเรามีความตั้งใจความมุ่งมั่นว่าเราจะขายได้ เดือนแรกขายได้2คันคันแรกเลยนะขายนี่ยังไม่ค่อยเป็นมีพี่คนนึงเนี่ย ที่เขาช่วยเรา แต่ว่าเปิดว่าเซลล์เขาจะห่วงวิชาไม่ค่อยจะแบบบอกกันหรอกเซลล์เข้ามาใหม่ถ้าไม่ถามไม่อ้อนไม่อะไรเขาเนี่ยไม่ได้หรอกต้องครูพักลักจำเราก็ไปคุยพี่คนหนึ่งเขาก็สอนให้ พี่คนนี้ก็อยู่ในทีมผจก.นะแต่ถ้าใครแบบ สนใจอยากจะเรียน ในส่วนของ การขายรถ เริ่มตั้งแต่ นับหนึ่งเลยนะผจก.สอนให้ตั้งแต่นับหนึ่งตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลย แต่เข้ามาเรียนรู้ ผลิตภัณฑ์ เข้ามา คิดคำนวณคิดค่างวดคิดไม่เป็น คิดให้หมด เข้ามา ทำ เพจไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น ผู้จัดการสอนให้หมดสอนให้ตั้งแต่อัดเพจสอนให้ตั้งแต่การปิดการขายแล้วไม่ทิ้งช่วยปิดการขายให้ทุกเคสเดี๋ยวมันจะมีเคสต่อๆไปไม่ว่าจะเป็น เคสรับเหมาเคสค้าขายเคสแบบไหนเราเอามาสอนทีละเคสแต่ว่า ถ้าเข้ามาเรียนในตรงนี้แล้วอ่ะ มันจะมีกลุ่มปิดเป็นกลุ่มปิดเป็นกลุ่มไลน์ปิด ที่เราจะเข้าไปสามารถที่ เรียนได้ตลอดนะคะ เรียนได้ตลอดดูคลิปได้ตลอดมีประมาณ15 คลิป สอนตั้งแต่1ยันจบ ตั้งแต่ต้น ยันจบเลยสอนให้เหมือนแบบครอบครัว นะคะ เพราะว่าที่ทำอยู่ที่ทีมก็ทำอยู่ก็เหมือนครอบครัวอยู่ด้วยกันมา รายได้ก็อย่างที่เล่าให้ฟัง ต่อคนก็คืออยากหาทีมงานเพิ่ม เพราะว่าแต่ละคนก็แก่ลงไปเรื่อยๆแก่ลงไปเรื่อยๆ อยากหาเซลล์ใหม่ เซลล์แบบไฟแรงหน่อยมีไฟ เซลล์เก่าตังเยอะแล้วไง กินไม่มันไม่ต้องแบบกระตือรือร้นมีบ้านมีรถเขามีหมดแล้วอ่าฮะแต่แบบเซลล์ใหม่อยากได้เซลล์ใหม่ไฟแรงมาร่วมงาน เนาะถ้ายังไงก็เดี๋ยวสมัครเพิ่มเติมได้ผจกสอนให้ผจกใจดี ปรึกษาฟรีทุกเรื่อง วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ